โอเคครับทุกคนวันนี้ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณฟังทุกท่านด้วยผมเองนุใช่ไหมนุ่มไปคุยได้แล้ววันนี้ผมจะ สอนเล่น deck The Pure แบบง่ายๆ มันคือ deck artmage นะครับแต่ว่าผมจะเรียกว่า deck The Pure โอเคเริ่มได้ โอ้โห ฟูลล้อสองใบขอบคุณมาก อันนี้อันง่ายๆนะครับอันนี้ ใช้แล้วเซตเวท field ถ้ามีเวท field แล้วเลือกการ์ด artmage อะไรก็ได้ ซึ่งอันนี้ผมไม่มีเวท field ครับก็เลยใช้เพื่อการเซตเวท field ไป แล้วก็นี่ ถ้า artmage การ์ด artmage โดน target attack banish จาก graveyard negate แล้วก็ special แล้วก็ special อันนี้จากมือได้นะครับหนึ่งใบ ส่วนนี้ เมื่อ normal มา สามารถ เออ special นี้ได้หรือหยิบขึ้นมือก็ได้ใช่ไหม ใจเย็นดิ ใช่ใช่ special หรือหยิบขึ้นมือก็ได้แล้วก็ถ้าอยู่อยู่ใน graveyard สามารถ สับการ์ดในมือหรือบนสนามหนึ่งใบที่เป็น monster เข้า deck แล้วก็ special ได้ แต่จะโดน banish นี่ผมมีเกินมาใบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นออกไป อันนี้ทิ้ง spell หรือ trap อะไรก็ได้ ประกาศชื่อแล้วก็ search นะครับ ส่วน การ์ด artmage สามใบที่ผมใส่คืออันนี้ไอกาแฟนิเทล่าแล้วก็ไอตัวนี้นะครับปิมเมล ทั้งสามอันนี้ถ้ามีการ์ด artmage อะไรก็ได้ที่มีชื่อ artmage อยู่ในสนามสามารถนี่ได้เลยนะครับสามารถ special ได้ได้จากมือเลย แล้วก็ไอ้ power paton อันเมื่อกี้คือ Quick Effect สั่ง fusion ได้นะครับแล้วก็ ถ้าตก drop search spell กับ trap ได้ trap นี้ สามารถ special artmage หรือ Medius the Pure จาก deck ได้นะครับ แล้วก็ถ้า ใน turn นี้ การ์ดที่มี เอฟเฟกต์เกี่ยวกับ fusion summon และ fusion monster จะไม่สามารถถูก negate ได้ แล้วก็ไม่สามารถ ฝั่งนู้นไม่สามารถ activate การ์ดเอฟเฟกต์ ถ้า monster จะโดนฟิวชั่นจาก ดิเพย์ หมายถึงจะไม่สามารถเน Power Patron ได้นะ น่าจะประมาณนั้น สามารถ banish การ์ดใน graveyard target หนึ่ง monster control ส่งกลับขึ้นมือหรือ extra deck และหลังจากนั้นทำลายหนึ่งการ์ดที่ที่ฝั่งนู้น control อยู่ครับ ใช้ได้ once per turn อันนี้ถ้าขึ้นเอ๊ะถ้าอยู่ในมือ special special นี่ จั่วการ์ดหนึ่งไป yes sir ได้คอร์ดเอา โอเค ได้คอร์ดเอามาก็ดีไอ้ทิ้ง spell นี่ไม่ once per turn นะครับ อันนี้กาแฟ ลงมาสามารถ search spell trap สามารถเอ่อ set spell trap ได้ อันนี้ สามารถ special the pure ได้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ special สิ หยิบ the pure ขึ้นมือได้ แต่ the pure ใช้เอฟเฟกไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่ special นะเอ๊ะผมจะไม่ normal ครับ จะออกมาก็ได้ ทีโฟลอสไปที แล้วก็เลือกหนึ่งใบ ให้ตัวนั้น treat โดน ได้นับเป็น artmage card ถ้าถ้าฟิวชั่นนะครับ เอาไว้ใช้กับ the pure เท่านั้น เพราะตัวอื่นมัน artmage อยู่แล้ว โอเค ไอ้นี่มา set spell มา แล้วก็ทำอะไรสักอย่างที่มัน ที่ <laughs> มันขึ้นได้ นี่นะครับ กาแฟถ้าเฮ้ยไอ้นี่ ถ้ามีสามตัวที่ ที่มาจากเผ่าแตกต่างกันอย่างอันนี้ fairy อันนี้ warrior อันนี้ fairy อันนี้ dragon ครับ อันนี้นับเป็นสามแล้ว สามารถ activate อันนี้พวกนี้เป็น quick effect ได้นะครับ อันนี้ target หนึ่ง spell และ trap ทำลาย ส่วนอันนี้ negate effect ของ face up monster ทุกตัวที่ฝั่งนู้นมีอยู่ แล้วก็ลดพลังครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้ให้หมด ตัวนี้ก็ special จาก deck เนาะ เปิดมา เปิดทุกอย่าง เปิดอะไรได้เปิดให้หมด เอา artmage นี้มาครับ artmage ลิเทล่า ปึ้งปึ้งอ่านี่ฮะลดครึ่งหนึ่งแล้วก็โดนเน ก็มีประมาณนี้นะครับ ใช่แล้วก็อันนี้เหมือนกันถ้ามีสามเผ่าขึ้นไปเนได้รอบหนึ่ง พอ อะไรอะ Selection ไม่แน่ใจผมอธิบายนี้ไปยังไอริสล่า ถ้าไอ้ไม่โดนไอ้ discard ไอ้ battle จาก discard จะไม่มี damage แล้วก็ สามารถใช้ไอ้พวกนี้ได้ once per turn ถ้ามี artmage special summon discard จาก hand ได้อันนี้ปกติเหมือนของพวกสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใน main phase ของฝั่งนู้น อันนี้ไม่ต้องมีสามตัวนะครับ สามารถ spe spe artmage monster จาก มือหรือ graveyard ยกเว้นเลเทล่าแล้วก็เอาการ์ดนี้จาก field กลับขึ้นมือนะครับ จบ อ่าเดี๋ยวฟิวชั่นก่อน อันนี้ก็ฟิวชั่นแล้วก็บวก damage ห้าร้อยนะครับ แค่นั้น แค่นั้นเลย เดี๋ยวเอา power paton มาครับ อันนี้ power paton of creation tribute ได้สามารถ tribute monster จากสาม different type ได้นะครับ แต่ผมฟิวชั่นเอาดีกว่าได้ไม่เยอะว่า ถ้าอยู่ใน field ไม่สามารถถูกการ์ดเอฟเฟกต์ได้ ไม่ ถ้ามี field อยู่ไม่สามารถถูก destroy ด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ได้ แล้วก็ once per turn ถ้ามีตัวไหน activate effect เปลี่ยน effect นั้นเป็น ทำลาย การ์ดทั้งหมดที่ฝั่งนู้น control อยู่ โอเค นี้ก็ ส่งกลับเข้า deck สามใบนะครับ อืม นี่ครับเช่นอันนี้ target หนึ่ง monster change battle position แต่ไม่เอานะครับ ผมไม่ชอบ ผมเปลี่ยนเป็นระเบิดแทน ระเบิดทั้งหมด อย่างนี้ฝั่งนู้นมันหายหมดบอร์ดนะครับ Vandalism Assault เดี๋ยวเพียวใช่ไหมไม่เอาอะ นี่นับเป็นไร Wing Beat โอเค เป็นเผ่าที่สามนะครับ ก็ไปเลย ก็ตัวก็จะมีประมาณนี้นะครับ อืม เด็กก็จะมีประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาก่อนบาย